ตรวจยืนยัน
สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนโหลดเกม GTA นะครับ
ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 1 ราย นี่นะครับ
อันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับที่จะมาสอนโหลดกัน
โดยเหตุการณ์นี้ ได้มีการ แยกผู้ที่เสี่ยงสูงนะครับและสัมผัสเสี่ยงต่ำดังนี้คุณผู้ชมฮะ
พิมพ์ว่า GTA
โดยมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนี่นะครับจำนวน9รายก็มีที่โรงแรมดีวารีวีว่า
มือถือ
จำนวน7รายซึ่งก็มีผู้จัดการ2รายมีเซลล์1รายมีเจ้าหน้าที่4รายส่วนที่สนามบินครับมีคนขับรถตู้2ราย
นี่ปะ
คือ9รายที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำมีจำนวน9 รายก็คือทีม
นี่แบบว่า
CDCU หน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อและก็ทีมตรวจคนเข้าเมืองระยองนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือไทม์ไลน์ของกรณีทหารอียิปต์นะครับที่ตรวจเชื้อ
ไม่โม้นะครับ อันนี้เกมมือ
ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
Gtav มือถือของจริงเลยนะ ภาพแบบว่าตัวเกมนี้ภาพมันโคตรสวยนะครับแล้วก็
นายสาธิตปิตุเตชะได้เดินทางไปประชุมหารือกับผู้ราชการจังหวัดระยองและนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองเพื่อติดตามรายงานความคืบหน้ากรณีที่มีทหารอียิปต์ติดเชื้อเนี่ยเดิน
ไฟล์ดาวน์โหลด ในการดาวน์โหลด <laughs> เล็กนิด
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตัดคลิปกันเลย
ทาง เข้าพักที่โรงแรม ดีวารีวิว่าเซ็นทรัล
เอ้ยไม่ต้องตัด อาจจะแล้วครับคลิป
ระยอง แล้วก็ยังเดินทางไปที่ห้างแหลมทองซึ่งอยู่ห่างไกลประมาณ2 เมตรนี่นะครับ ทีนี้เนี่ย ทาง
ตรงรูปนี้ครับนี่เลย
คุณสาธิตเองนะครับก็ได้ไปตรวจสอบ กล้องวงจรปิดภายในห้างด้วยนะครับสรุปที่ว่าทหารอียิปต์ที่ติดเชื้อโควิด
ขอไปนะครับก็ กดโหลดกันไปเลย
-19 ได้มาที่ห้างแหลมทองหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Passion Shopping
ดูก่อนว่า MB เท่าไหร่ถ้า MB เยอะผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับ
Destination โดยได้มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยแน่นหนา
ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ
และเพื่อนที่มาด้วยกันก็ไม่พบเชื้อส่วนหนึ่ง เดินเล่นที่ห้างเซ็นทรัลระยอง
กดสีเขียวดาวน์โหลดไปเลยนะครับ
นี่นะครับภาพนี้ที่เราทำวงกลมไว้นะซึ่งในภาพนี้
เอาสักครู่
มีทาง นี่นะครับ ทหารอียิปต์ที่มาเที่ยวพร้อมกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยรวม7คน
ใครที่เป็นเครื่องอื่นจะไม่เหมือนเครื่องผมนะครับ
แล้วก็ เดินมาที่บริเวณชั้น2 ของห้าง
ขึ้นแบบนี้ก็กดดูนะครับ
โดยไม่ได้มีการรับประทาน
แล้วก็เดี๋ยวตัดคลิปกันเลยนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้นายสาธิตก็ได้มีการ2 วัน
ก็ไม่รู้กันอีกแล้วครับแต่ขออภัยนะครับ
แต่ว่าต้องปิดร้านอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ ก็บอกว่าเครียดนะครับเพราะว่า
อาจจะไม่เล่นให้ดูลองไปเล่นกันหน่อยนะครับเผื่อมันจะได้
ที่ผ่านมาเนี่ยหยุดขายของมาหลายเดือนไม่มีรายได้มาจุนเจือเลยนะครับแล้วก็พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเนี่ยน้ำตาซึม
อาจจะมีการแตกไฟล์อะไรนิดๆหน่อยๆ ก็ทนไปเถอะนะครับ
เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้กำลังใจนะครับ
รายได้ที่ผ่านมาแย่ลงค่ะ
อย่าลืมบอก ผมมีช่องตัวเองแล้วก็ที่ผมอัดคลิปอยู่ก็คือช่องผมนะครับ
ก็ทางห้างก็ปิด1 เดือน ปิด
ชื่อว่า
ผลกระทบก็คือรายรับรายจ่ายอ่ะพอมันแย่ลง
xvtv 112 นะครับ
มันไม่มีคนค่อยมาเที่ยวในห้าง
แล้วอย่าลืมไปติดตามช่องผมกันเยอะๆล่ะ
พอจะเริ่มเข้า
ก็ชื่อช่องนี้ที่คุณดูอยู่
พอเริ่มเข้าที่ว่าจะดีขึ้นหน่อยนึงอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็บายนะครับ
ก็ลดลงเมื่อวานไม่มีคนเดินเลย ใช่